ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาคำนวณสูตรนะฮะสะชุดสามตัวบนตรงๆนะฮะ ให้สมาชิกได้รับชมกันก็จะเป็นสูตรใหม่นะฮะ นะฮะคำนวณลงให้สมาชิกได้รับชมงวดนี้เป็นงวดแรกนะสมาชิกนะ ก็ นะครับในแต่ละงวดจับคู่ชุดได้ก็จะได้หกคู่ชุดนะฮะตรงๆนะฮะสมาชิกนะ ก็เดี๋ยวช่วงท้ายๆผมก็จะมีนะฮะแจกสูตรเหมือนเดิมนะฮะสมาชิกนะก็ ให้ฝากให้สมาชิกพิจารณาด้วยนะฮะสาม ตัวบนตรงๆนะครับในคลิปนี้นะฮะก่อนอื่นผมก็ขอขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะก็มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ผมจะย้ำเตือนอยู่เสมอนะสมาชิกนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นรวมทั้ง ชุดสามตัวบนตรงๆนี้ผมก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะฮะ ไม่ใช่ว่าผมคำนวณ นะครับ คำนวณจะออกตามนี้ ทั้ง ตรงๆสามตัวบนตรงๆเลยอันนี้ก็ไม่ใช่นะฮะ นะครับถ้าออกสามตัวบนตามที่ผมคำนวณนี้ นะครับก็ถือว่าฟุกนะฮะสมาชิกให้เข้าใจตามนี้นะฮะ นะสูตรหวยก็คือสูตรหวยมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วนะสมาชิกนะถ้าเข้าสามตัวบนตามที่ผม คำนวณนี้ก็ถือว่าฟุกถือว่าดีถือว่าดวงดี นะครับ ถ้าไม่เข้าก็ ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยเพราะว่าสูตรทุกสูตร นะครับมีที่ผมคำนวณมีที่ไปที่มาอย่างชัดเจนไม่ได้มั่วตัวเลขใดๆทั้งสิ้นนะสมาชิกนะก็สมาชิกเข้าใจตรงกันตามนี้ช่วงนี้อากาศก็หนาวๆนะสมาชิกนะก็ดูแลสุขภาพ กันด้วยทุกๆท่านนะครับหนาว หนาวมากๆเลยครับสมาชิก ผมอัดคลิปผมยังสั่นเลยฮะนะฮะก็ให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็มาดูชุดสามตัวบนตรงๆนะฮะ มาดูงวดแรกกันเลยสมาชิกนะ งวดแรกนะฮะสูตรหลักร้อยนี้จะเป็นสูตรหลักร้อยจะเป็นจะมีเอ่อหลักร้อยจะได้ตัวเดียวสูตรนะฮะหลักสิบสองตัวหลักหน่วย นะฮะสามตัวจับคู่ชุดก็จะได้หกคู่ชุดในแต่ละงวดนะครับสมาชิกนะ ก็มาดูงวดแรกนะครับ <coughs> งวดแรกนะฮะสูตรหลักร้อยตัวเดียวได้เลขสามสูตรหลักสิบบน สองตัวได้เลขหนึ่งก็เลขเจ็ดสูตรหลักหน่วยได้สองสี่เจ็ดจับคู่ชุดก็จะได้หกคู่ชุดได้สามหนึ่งสองสามหนึ่งสี่สามหนึ่งเจ็ด สามเจ็ดสองสามเจ็ดสี่สามเจ็ดเจ็ดพ้นออกสามเจ็ดสองนะครับสมาชิกนะพ้นออกสามเจ็ดสองนะหลักร้อยตัวเดียว ก็มาที่เลขสาม หลักหน่วย นะครับสองตัวมาที่เลขเจ็ด นะครับหลักสิบสองตัวมาที่เลขเจ็ดหลักหน่วยสามตัว นะครับมาที่เลขสอง นะครับก็ออกสามเจ็ดสองนะฮะ นะครับก็เข้าคู่ชุดสามเจ็ดสองตรงๆ นะครับสมาชิกก็ถูกเป็นงวด นะครับ ถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะสมาชิกนะถูกเป็นงวดแรกนะครับสำหรับชุดสามตัวบนตรงๆนี้นะครับ นะครับก็มาต่อกันงวดที่สองนะครับสมาชิกต่อเป็นต่อกันงวดที่สองงวดที่สองนะครับ สูตรหลักร้อยได้เลขศูนย์สูตรหลักสิบบนได้เลขสามกับเก้าสูตรหลักหน่วยได้สองสี่เจ็ดนะจับคู่ชุด ก็จะได้หกคู่ชุด งวดนี้ก็จะได้ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม เจ็ดแล้วก็ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ เก้า เจ็ดผลออกศูนย์ สาม เจ็ดนะสมาชิกนะ หลักร้อยตัวเดียวก็มาที่เลขสามก็มาที่เลขศูนย์อ่ะ หลักหน่วยสองตัวก็มาที่เลขอ่าโอ้ทำไม ขอโทษขออภัยสมาชิกนะหลักสิบนะฮะสองตัวมาที่ เลขสามนะหลักหน่วยนะฮะ สามตัว นะครับก็มาที่เลขเจ็ด นะครับพูดผิดพูดถูกมันยังไงก็ไม่รู้นะฮะสมาชิกนะมันหนาวมั้งสงสัย นะฮะสมาชิกสั่นไปหมด ถ้าคลิปนี้พูดผิดพูดถูกก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะฮะมันหนาวจริงๆนะสมาชิกนะ นะฮะ นะฮะควันออกปากออกจมูก นะครับ งวดนี้นะครับ ก็ มาตรงๆอีกศูนย์ สาม เจ็ดนะสมาชิกเข้าคู่ชุด ศูนย์ สาม เจ็ดนี้นะฮะ ตรงๆนะสมาชิกนะก็ถูกเป็นงวดที่สองตามสูตรนะครับ นะครับ งวดที่สาม นะสมาชิก หนาว เดี๋ยวนะเดี๋ยวสมาชิกนะ อันนี้ก็ ออกตรงๆนะ ที่สามเจ็ดสองอันนี้ก็ออกตรงๆที่ศูนย์ สาม เจ็ดนะฮะ นะครับไฮไลท์ นะครับเฉพาะผลรางวัลที่ออกนะครับผลรางวัลออกนะฮะไฮไลท์ นะครับ อ่ะมาต่อกันงวดที่สามนะฮะงวดที่สามหลักร้อยได้เลขเจ็ดหลักสิบได้เลขศูนย์กับเลขหกหลักหน่วยได้เลขหกเลขแปดเลขหนึ่งจับคู่ชุดก็จะได้หกคู่ชุด นะครับงวดนี้ได้เจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดศูนย์หนึ่งแล้วก็เจ็ดหกหก เจ็ดหกแปด เจ็ดหกหนึ่งนะสมาชิกนะ คนออกเจ็ดหกหนึ่งนะฮะ นะครับหลักร้อยก็มาที่เลขเจ็ด ตัวเดียว นะฮะหลักสิบมาที่เลขหกนะฮะหลักหน่วยมาที่เลขหนึ่ง นะครับก็เข้าคู่ชุดเจ็ดหกหนึ่งนี่นะฮะ ตรงๆตามสูตรถูกเป็นงวดที่สาม นะครับสมาชิกนะ ก็ดูฮะ ย้อนให้ดูแค่สี่งวดจริงๆจะเดินยาวกว่านี้นะฮะสมาชิกนะ ก็สมาชิกก็ลองเดี๋ยวผมจะมี สูตรแจกเดี๋ยวสมาชิกลองไปย้อนดูคำนวณย้อนดูจะได้เหมือนผมทำหรือเปล่านะ ก็ดูสมาชิกผมย้อนให้ดูว่าตัวเลขชอบมาที่หลักไหน นะครับ นะครับงวดที่ผ่านมานะอันนี้สามงวดรวดแล้วงวดที่ผ่านมางวดที่สี่นะสมาชิกนะ สูตรหลักร้อยได้เลขสองสูตรหลักสิบได้เลขเก้ากับเลขห้าสูตรหลักหน่วยได้สามห้าแปดนะครับ อันนี้อันนี้ผมเขียนผิดผมไปเขียนเลขเก้านะฮะ นะครับผมมาแก้เป็นเลขแปดอันนี้เป็นเลขแปดนะฮะสมาชิกนะ ตัวสุดท้ายเนี่ยหลักหน่วยเนี่ยสามห้าแปดนะครับ ก็ไปจับคู่ชุดก็จะได้หกคู่ชุดนะฮะงวดนี้ได้สองเก้าสาม สองเก้าห้า สองเก้าแปดแล้วก็สองห้าสาม สองห้าห้าแล้วก็สองห้าแปดนะครับผลออกสองห้าแปด นะครับหลักร้อยมาที่ เลขสองนะฮะ หลักสิบมาที่เลขห้า นะฮะหลักหน่วยมาที่เลขแปด สังเกตดูสอง สองวันนี้นะฮะเลขมาตำแหน่งเดียวกันนะฮะ เฉียงมาอย่างนี้นะครับสมาชิกนะ ก็ดูแนวทางเลขด้วยนะฮะวันนี้ก็เข้าคู่ชุดสอง ห้าแปดตกตรงนะสมาชิกนะก็ถือเป็นงวดที่สี่สี่งวดซ้อนซ้อนนะสมาชิกนะ สำหรับ ชุดสามตัวบนนี้ นะครับ ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะสมาชิกนะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ นะครับเตือน ชอบค่อยนำไปใช้นะครับชอบนะฮะสมาชิกนะสมาชิกชอบค่อยนำไปใช้ถ้าไม่ชอบมองผ่านๆไปได้เลยนะครับสมาชิกนะอ่ะมาดูวิธีคิดวิธีทำงวดนี้จะได้เลขตัวไหน แบบ อ่ะสมาชิกแคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกท่านไหนที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณนะสมาชิกนะโอ้ย หนาวมือเย็นนะสมาชิกนะ นะครับก็ อ่ะหลักร้อยเลขตัวเดียวนะฮะ นำหลักหมื่นบวกกันสองครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบล่างสองครั้งมาบวกหลักหน่วยล่างอีกหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลขสามคงที่งวดนี้ นะฮะหลักร้อยบนตัวเดียวก็คือเลขศูนย์นะสมาชิกนะ ย้ำเตือนนะเป็นสูตรใหม่นะสูตรใหม่สูตรใหม่นะสมาชิกนะ นะครับงวดเมื่อกี้สามตัวบนสูตรเก่านะครับก็มาแค่เลขสองกับเลขห้านะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะทำทำลงให้เหมือนกันมันไปหลุดที่หลักร้อยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่นะอ่ะมาดูสูตรหลักสิบนะสูตรหลักสิบนำหลักพันนะมาบวกหลักร้อยเลขหน้ากันที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็ได้เท่าไหร่ไปบวกเลขหนึ่งคงที่นะงวดนี้ก็จะได้เลขห้า ห้าบวกเพิ่มไปอีกหกแต้มนะก็จะได้เลขหนึ่งนะ งวดนี้หลักสิบบนได้เลขห้ากับเลขหนึ่งนะครับสมาชิกนะ อ่ะมาต่อกันที่หลักหน่วยหลักหน่วย นำหลักพันนะฮะมาบวกหลักหน่วยบนแล้วก็มาบวกหลักสิบล่าง นะครับได้เท่าไหร่ไปบวกเลขห้าคงที่นะบวกกันสามตำแหน่งนะฮะ แล้วก็ได้เท่าไหร่มาบวกเลขห้าคงที่ก่อนนะ ตัวสีแดงๆนี่จะเป็น จะเป็นเลขคงที่นะฮะสมาชิกนะต้องบวกกันด้วย ทุกครั้งนะฮะ งวดนี้หลักหน่วยได้เลขแปด ตำแหน่งแรกแปดบวกเพิ่มไปสองแต้มก็จะได้เลขศูนย์นะศูนย์บวกเพิ่มไปสามแต้มก็จะได้เลขสามหลักหน่วยได้แปดศูนย์สาม นะครับหลักร้อยได้เลขศูนย์หลักสิบได้ห้า ห้ากับหนึ่งหลักหน่วยแปดศูนย์สามอ่ะสมาชิกแคปสูตรไว้ เดี๋ยวไปเติมแล้วก็จับคู่ไปพอๆกันเลยนะฮะสมาชิกนะ แคปสูตรเรียบร้อยนะสมาชิกอ่ะไปเติม ครับ ไปเติมนะสมาชิกนะอ่ะ หลักร้อยงวดนี้ได้เลขศูนย์นะครับ นะครับ หลัก สิบสองตัวนะฮะได้เลข ห้ากับเลขหนึ่ง นะครับ หลักหน่วยสามตัวได้เลขแปดเลขศูนย์แล้วก็ เลขสาม นะครับสมาชิกนะ ครับอ่ะเดี๋ยวมาจับคู่ชุดเลยนะสมาชิกนะจับคู่ชุดก็จะได้ หกคู่ชุดนะ มาจับคู่ชุดนะฮะ ศูนย์ ห้าแปด ครับศูนย์ ห้าศูนย์ ครับ ศูนย์ ห้าสาม นะครับ แล้วก็ ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งสาม นะครับ ก็จะได้ นะครับได้หกคู่ชุดนี้นะสมาชิกลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกสำหรับสูตรนี้ งวดที่สิบหก นะทับสิบสอง ทับหกสี่นะครับสมาชิกฝากพิจารณาด้วยเป็นสูตรใหม่นะครับ สมาชิกคิดว่า มีสักชุดไหม นะครับงวดนี้นะครับถ้าผมเน้นให้สมาชิกนะฮะ เลขที่ติด <coughs> สูตรผม นะก็จะมี สองชุดนี้นะครับสูตร ติดสูตรเลขเลขวิ่งตัวเดียวบนนะฮะสมาชิกนะติดที่สองตัวนี้สองชุดนี้ นะครับสมาชิกนะ ถ้าลองลงมาก็คือ สองชุดนี้อันนี้มันจะมาอยู่นะฮะ ห้าแปดเนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกันนะสมาชิกก็พิจารณาฝากพิจารณาด้วยนะสมาชิกนะ ก็ตามนี้เลยงวดนี้สามตัวบนตรงๆหกคู่ชุดสูตรใหม่ลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะสมาชิกก็พิจารณา นะครับเข้ามาแล้วสี่งวดรวดตามนี้เลยนะสมาชิกนะ อ่ะแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะสมาชิก <coughs> นะครับ งวดนี้ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ห้า ห้าเอ่อศูนย์ ห้า ศูนย์แล้วก็ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์แล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สามผมเน้นไปที่ศูนย์ ห้า สามกับศูนย์ หนึ่ง สามนะครับ เดี๋ยวชุดสรุปผมก็จะมีผมก็จะดึงในนี้ไปสักสองชุดนะสมาชิกนะ นะครับก็ขอบคุณสมาชิกช่วงท้ายนะขอบคุณสมาชิกนะครับที่ยังให้การติดตามช่องแอดทอนตำราพารวยอยู่ก็ช่องแอดทร นักคำนวณอยู่นะครับ ก็ มาฟังคำเตือนนะครับคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะสมาชิกนะก็สมาชิกพิจารณาเอาถูกผิดผมก็ต้องขอโทษขออภัย สมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ นะครับสูตรนี้ก็ คำลงให้คำนวณลงให้เป็นเป็นงวดแรกนะสมาชิกนะถ้า ครับ ถูกผิดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ ครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะสมาชิกนะเป็นสูตรใหม่ชุดสามตัวบนตรงๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้จะเป็นสูตรอะไรอ่าพรุ่งนี้จะเป็นสูตร เด่นวิ่งบนตัวเดียวนะครับเอามาฝากสมาชิกนะครับ นะครับจะเป็นสูตรเก่านะฮะสมาชิกนะ ก็ฝากสมาชิกติดตามด้วยสำหรับ พรุ่งนี้วันที่ วันที่ อีกอีกสองวันนะเดี๋ยวผมจะมาสรุปเลขล่างให้นะสมาชิกนะก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ